สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นสองตัวบนเนาะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สองตัวบนเนาะ อ่ะสถิตินะครับที่อาจารย์คิดคำนวณไว้นะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเนาะ สามตัวบนออกแปด ห้า สี่ สองตัวล่างออกหก สองเนาะสูตรที่อาจารย์คิดคำนวณนะครับสี่ ห้า ห้า สี่มานะครับอ่ะสามตัวเลยเนาะแปด ห้า สี่นะครับมาทั้งสามตัวเลยเนาะอ่ะก็สูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับสูตรก็จะมีว่าหลักหน่วย บวกกันสองครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสามบวกสามและบวกหนึ่งนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ อ่ะนะครับเรามาดูสูตรและทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ สองบวกกันสองครั้งสอง สองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเก้า แปด แปด สองตัวล่างออกเก้า ห้านะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับคือแปดกับแปดนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับแปดมามาเบิ้ลจะมาแค่หลักเดียวเท่านั้นเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม แปดนะครับบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด บวกสามเป็นยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม บวกหนึ่งนะครับเป็นยี่สิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสาม เจ็ด หก นะครับเนาะ สองตัวล่างออกสาม หกนะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับคือ เจ็ด กับหกนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ เจ็ดกับหกมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ หกบวกกันสามเอ่อโทษทีนะครับหกบวกกันสองครั้งหก สอง สิบสอง สิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสามบวกสามเป็นสิบหก บวกสามเป็นสิบเก้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ อ่ะฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสี่ศูนย์สอง สองตัวล่างออกสี่เจ็ดนะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับคือศูนย์กับสองนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับศูนย์ กับสองนะครับมาเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะสองบวกกันสองครั้งนะครับสอง สองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกแปด ห้า สี่ สองตัวล่างออกหก สองนะครับหลักสิบหน่วยบนนะคือห้า กับสี่นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับห้ากับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สี่บวกกันสองครั้งเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสองบวกสามเป็นสิบห้า บวกหนึ่งเป็นสิบหกนะครับเนาะโอเคเราก็ได้สถิติกันแล้วนะครับก็จะได้นะครับ แปด เก้า แปด สอง แปด ห้า แปด หก เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก สอง ห้า สอง หก แล้วก็ห้า หกนะครับเนาะ สถิตินะครับฮานอย เด่น สองตัว บนนะครับวันที่ แปดขีดหนึ่งขีด หกสี่นะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคลิปนนในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนไปก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับ คลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับสมาชิกทุกท่านขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกคนนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ